สนับสนุนโดย
ด้วยนวัตกรรมเมลาสมิน X ลดฝ้าซ้ำซากผิวขาวใสใน1สัปดาห์ กี้มั่นใจเมลามี่
เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ เบรกงานเพลงเกาะกระแสขอไปทำเพลงถวายวัดกับเขาบ้างสำหรับเจ้าแม่สาวรำวงแนนซี่ ท็อปไลน์ว่าแต่จะเป็นวัดไหนหลวงพ่ออะไรไปฟังกันเลยค่ะ
คือรัตนาสามชาติเนี่ยเขายังทำงานได้อยู่มันก็ทำให้หนูพอที่จะมีงานอย่างเข้าพรรษาหน้าฝนก็ยังพอมีงานอยู่บ้างแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
มาเพลงมนต์รักสันเขื่อนเนี่ยมันทำให้หนู มีการ กระทบกระเทือนจิตใจอะนะคะแล้วก็
อือฮึ
หนูก็เลยมีวางแผนที่หันหน้าเข้าวัดแป๊บหนึ่งไม่ได้บวชชีนะพี่ แต่ทำเพลง <laughs> พระทำเพลงให้วัดแล้วก็ทำเพลงถวายวัดหนึ่งเพลงตอนนี้ก็คือ
อืม อือฮึ
หนูเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ กำไลนะคะวัดโคกเขมา
อืม
นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
อืม
หนูก็เลยอันเนี้ยหนู plan ไว้ตั้งนานแล้วถ้าหนูมีโอกาสที่หนูพอมีทุนทรัพย์พอที่แบบเหมือนเราเอาไม่เดือดร้อนอ่ะคือถ้าเราจะทำบุญอ่ะเอาแบบไม่เดือดร้อนเราก็เลยว่า
อือฮึ
เราอยากร้องเพลงที่เกี่ยวกับวัดสักเพลงหนึ่งแล้วก็ด้วยกระแสตอนเนี้ยก็มีการทำเพลงให้วัดเยอะแยะมากมายแล้วก็เลย
อือฮึ
ถ้ามันได้โอกาสจังหวะเหมาะเนี่ยก็คือทำ
อืม
ปรากฏว่าก็คือมันได้จังหวะเหมาะแล้วแล้วก็คือวันที่เข้าห้องอัดของหนูอ่ะก็คือหนูเข้าห้องอัดพร้อมกันไปเลยทีเดียวสอบเพลงตั้งแต่เพลง มนต์รักสันเขื่อนแล้วค่ะก็คือหนูร้องทีเดียวอ่ะสองเพลงเลยร้องเพลงมนต์รักสันเขื่อนด้วยแล้วก็ร้องเพลงวัดโคกเขมาด้วยซึ่งมันเป็นสองเพลงช้าสองแนวที่หนูไม่เคยร้องเลย
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นมนต์รักสันเขื่อนหรือว่าเพลงวัดโคกเขมาคือวัดโคกเขมาเนี่ยเป็นเพลงลูกทุ่งจ๋า มากที่สุดในชีวิตเท่าที่หนูสัมผัสมาเลยหนูไม่เคยร้องเพลงลูกทุ่งจ๋าลูกทุ่งแท้อะไรขนาดนี้
อือฮึ
แต่ก็เป็นในลักษณะแบบเฉพาะตัวที่แบบเราพอที่จะทำได้ที่เป็นความสามารถที่เราจะถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้รู้ว่า
อืม
เพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงแนวไหนคือแนนซี่เนี่ยมีหลากหลายคือไม่ได้หยุดอยู่แค่รำวงย้อนยุคอย่างเดียวไม่ได้มองหน้าแนนซี่แล้วแบบคุณจะมีแต่เพลงรำวงให้มาฉันให้ฟังตลอดอย่างเดียวไม่ใช่งั้นค่ะก็คือมีวาไรตี้ให้ได้ฟังด้วยเพลงช้าก็มีบ้างเริ่มมีบ้างแล้วก็คือเป็นแล้วแต่จังหวะของการทำงานดีกว่าณตอนนี้ก็คือที่แน่นอนเดี๋ยวต่อจากมนต์รักสันเขื่อนเนี่ยก็คือจะมีเพลงวัดโคกเขมา
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ
บารมีหลวงพ่อเปิ่นให้ได้ฟังกันซึ่งเพลงนี้จะทำถวายวัดแล้วก็ คือพอตอนนี้ให้เพลงแล้วก็ไปถ่าย MV คือเพลงนี้ถูกปล่อยไปทางกลุ่มชาวบ้านของพี่น้องแถววัดแถวอะไรเงี้ยคือเขาก็ปล่อยไปแล้ว
ค่ะ
ก็มีการติดต่อ มาอีก กับการว่าวัดนี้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 ก็อยากจะให้แนนซี่ได้ร้องเพลงวัดต่อๆกันไปด้วยอะค่ะ
อือฮึ
โอ้โห คิวงานเพลงถวายวัดแน่น FC รอฟังกันรัวๆไปเลยค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย